สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นดีที่สุดนะครับ วันนี้โบ๊ทมาปล่อยรถของพี่ต้นนะ 4 ประตูตัว S เกียร์ธรรมดานะครับผมอ่ะเดี๋ยวโบ๊ทให้ดูบรรยากาศกันนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นการเก็บรูปบรรยากาศในการรับรถนะครับผม รถคันนี้เป็น 4 ประตู S สีขาวนะครับผมนะครับ มาพร้อมกับล้อ TE หยอดแดงนะครับผมนะควบยาง 245 หลัง 275 นะครับผมนี่ ในเงื่อนไขตัวนี้ ลูกค้าซื้อกระบะไลเนอร์เพิ่มนะโบ๊ทแถมท่อด้วยดู เห็นกันไหมเอ่ย นะครับท่อปลายได้นะครับผมจัดทรงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ รถคันนี้ แถมหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับผม ติดวัดบูธนะ มาดูรอบคันกันเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะ โอ้โห สวยโคตร สวยจริงๆนะครับ เสียงคันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับผมสวยมากเลย นะครับก็ยังไงแล้วเดี๋ยวโบ๊ทฝากติดตามคลิปนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ